ตลาดเซฟวันกูเรามาตอนที่ใกล้จะปิดแล้วนะครับเนื้อเคี่ยวไม่มีอะไรบอกเลยนะคอนเทนต์เคียวเลยนะคอนเทนต์เคียวแบบว่าเออแบนต์ใช่ไหมมงถ่ายไปยังคอนเทนต์มึือ่้วยเดี๋ยวเรามารอต่อคิวถ่ายกับโฟการครับ กวันนี้เขาเป็นแฟนมาสเตอร์หรือเปล่าซื้อวันของเรานี่ก็อของซื้อหลักเจอแล้วครับทุกคนอ๋อไม่เห็นเจอเลยไปไหนแล้ววันนี้เป็นไงวะไปดีครับต้องการเลยตลาดเยแล้วครับไม่เป็นไรผมให้คุณบ่อยแล้วไม่เป็นไรหรอก เดีสั่งว่าแรงทอดไหมตะก็ตอนแท้หรอ